สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิสารปูดนายก แจกเงินสสกลางสภาคนละ ห้า ล้าน ทำพลังประชารัฐลุกประท้วงวุ่น ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่ประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาญัตติการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและห้ารัฐมนตรีในรัฐสภา ในวันที่สามนั้น นายวิสารเตชะธีราวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย อภิปรายอย่างดุเดือดตอนหนึ่งว่า คนที่อยู่ในตำแหน่งนายกในตอนนี้สง่างามแล้วหรือ ขอท่านชวนเป็นเสาหลักให้ประชาชนคนไทยด้วย ตนขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกว่า ณ ขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก กำลังจ่ายเงินให้สสห้าล้านบาทที่ชั้นสามการทำแบบนี้อุกอาจมาก เป็นการทุจริต ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เลยหรือ สสไปรับเงินที่ห้องนายก ห้า ล้านบาทเป็นไปได้อย่างไร ที่ประเทศไทยจะอยู่กับความตายของประชาชนอย่างน่าไม่อาย ถึงเวลาแล้วที่วิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่ง ทำอย่างนี้ได้อย่างไร ในสภาจ่ายเงิน ทั้งนี้สสพรรคพลังประชารัฐ อาทินายนิโรธ สุนทรเลขา นายวีรกร คำประกอบ สสนครสวรรค์ ลุกขึ้นประท้วงทันที โดยนายวีรกรประท้วงว่า ที่บอกว่ามีการจ่ายเงินให้สส สี่ถึงห้า ล้านบาทนั้น ถ้าพี่น้องประชาชนฟังทางบ้านจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมา ตนเพิ่งลงมาจากห้องนายกเมื่อสักครู่ และครอบครัวตนตั้งแต่พ่อตน ไม่เคยมีความเสื่อมเสียเราอยากขึ้นไปให้กำลังใจนายก จึงเรียกกันไปแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจนายก เราพูดกันเรื่องผันน้ำ และการทำโซนนิ่งในการเพาะปลูก ตนถ่ายรูปหนังสือที่เขียนให้นายกอยู่เลย แล้วมาพูดว่าเอาเงินทองอะไรกัน มันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว ผู้แทนที่ไหนจะมารับเงินรับทองกันทีละสี่ล้านห้าล้านบาท เหลวไหล ขอให้ถอน ด้านนายชวนหลีกภัยประธานสภา ในฐานะประธานที่ประชุมวินิจฉัยว่า นายวิสารไม่ได้บอกว่าสสไปรับเงินรับทอง แต่บอกว่านายกแจกเงินสสห้าล้านบาท ดังนั้นต้องให้ท่านนายกเป็นผู้ชี้แจง ลูกนัดชูสามนิ้ว คุยเสื้อแดง บอกต่อไปนี้คงเจอกันทุกวัน สืบเนื่องจากกรณีนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด และนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ประกาศนัดหมายทำกิจกรรมดีเดย์ที่แยกอโศกมนตรี เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บรรยากาศเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ชุมนุมทยอยรวมตัวกันอย่างคับคั่ง ใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศก โดยกลุ่มคนเสื้อแดงนำรถเครื่องเสียงปักหลักบริเวณหัวมุมถนนอโศกมนตรี มีการสลับกันปราศัยและเปิดบทเพลงสนับสนุนประชาธิปไตย พร้อมกับเต้นตามบทเพลง โบกธงสีแดง ที่มีข้อความ นปช.รวมพลปราบกบฏ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งในและนอกเครื่องแบบ สังเกตการรอบบริเวณ ประชาชนบางรายชูป้ายที่มีข้อความวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นวัคซีน นอกจากนี้กลุ่มสตรีถือร่ม ห้อยข้อความขับไล่รัฐบาล ซึ่งปรากฏตัวในการชุมนุมต่างๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย สำหรับการจราจรก็ยังคงสัญจรได้ทุกช่องทาง แต่เริ่มติดขัดเล็กน้อย ต่อมามีผู้เข้ามาสมทบมากขึ้นตามลำดับผู้ชุมนุมในพื้นที่ใช้พื้นที่บนถนนอโศกมนตรี มีการนำเครื่องกีดขวางปิดช่องทางการจราจรทุกช่องทาง นำสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม มาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีการตั้งโต๊ะ โรงบุญประชาร่วมใจ เตรียมแจกจ่ายอาหารแก่ผู้ชุมนุม ต่อมาผู้ชุมนุมได้ย้ายเครื่องกีดขวางออก เพื่อให้รถยนต์ที่เข้าร่วมกิจกรรมเข้าพื้นที่แต่ไม่สามารถสัญจรได้ตามปกติ เนื่องจากประชาชนเดินลงถนนสายดังกล่าวเป็นจำนวนมาก และมีการปิดถนนสุขุมวิทช่วงก่อนถึง บี ที เอส อโศก ตั้งแต่ปากซอยสุขุมวิท สิบเก้า โดยในช่วงเวลาเดียวกัน นายธนัทธนากิจอำนวย หรือลูกนัท เดินเท้าจากบริเวณดังกล่าวมุ่งหน้าแยกอโศกมนตรี ซึ่งรถปราศัยกลุ่มเสื้อแดงจอดปักหลักอยู่เมื่อนายธนัทไปถึงคนเสื้อแดงรุมล้อม และพูดคุยแสดงความห่วงใยเรื่องอาการที่ดวงตา นายธนัทพูดคุยตอบแล้วชูสามนิ้ว ร่วมถ่ายภาพ จากนั้นกล่าวว่า ต่อไปนี้น่าจะได้เจอกันทุกวัน อนุดิษฐ์แฉ มีเสนาธิการทหารนอกหน่วยกองทัพ บงการโครงการกองทัพอากาศ นาวาเอกอนุดิษฐ์นาคาทัพ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย อภิปรายว่า โครงการจัดซื้อยุทโธปกรณ์กองทัพอากาศ สาม โครงการ คือ โครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศระยะที่ เจ็ด โครงการพัฒนาและป้องกันฐานที่ตั้งของทหารของกองทัพอากาศ และโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศ มูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาท พบว่ามีการเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ เรื่องนี้กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เคยเชิญตัวแทนจากกองทัพอากาศมาชี้แจงในรายละเอียดของโครงการ ถึงแม้กองทัพอากาศที่เป็นหน่วยรับงบประมาณ จะสามารถรื้อโครงการเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ ได้ แต่ทำได้อย่างจำกัด และต้องอยู่ภายใต้อำนาจขอบเขตตามกฎหมาย ที่เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณมีประสิทธิภาพ และต้องไม่ให้กระทบต่อวัตถุประสงค์ จากการให้ถ้อยคำของประธานคณะกรรมการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ บอกชัดเจนว่าฝ่ายเสนาธิการของผบทอ.ได้เข้ามาสั่งการ ตนสงสัยว่าฝ่ายเสนาธิการคนนี้ใหญ่โตแค่ไหน เมื่อไปตรวจสอบดู เสนาธิการคนนี้ไม่ได้อยู่ในกองทัพอากาศ เป็นทหารอากาศที่รับราชการอยู่นอกหน่วยกองทัพ แต่มาช่วยราชการ ที่สำคัญใครส่งมาก็ไม่รู้ แต่การมาสั่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำสิ่งที่ขัดต่อกับกฎหมาย จากเรื่องดังกล่าวจึงไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ